ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ 152 จากตอนที่แล้ว มโหสถรำพึงในใจด้วยความสลดหดหู่ใจว่า พระราชาของเรานะ ทรงเป็นไปได้ถึงเพียงนี้เชียวหรือ มุ่งหวังแต่เพียงว่าจะต้องได้พระราชธิดาของพระเจ้าจุลนีเท่านั้น หากว่าพระองค์ยังทรงยืนยันที่จะเสด็จไปให้ได้เนี่ย พระองค์ก็จะต้องประสบความพินาศอย่างใหญ่หลวงทีเดียว ด้วยวิสัยแห่งบัณฑิตผู้มีความกตัญญูกตเวทีเป็นคุณธรรมประจำใจ มโหสถจึงเตือนใจตนเองว่า แม้ว่าพระองค์จะทรงกลิ้วเราก็ตาม จะทรงขับไล่เราก็ตาม เราก็ไม่ควรเสียเวลาเก็บเอาถ้อยคำเหล่านั้นมาไว้ในใจ อย่างไรซะก็ไม่อาจลบล้างพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ได้ ดังนั้นไม่ว่าพระองค์ทรงปรารถนาสิ่งใด ก็ควรเป็นหน้าที่ของเรา ที่จะคอยสนองพระราชประสงค์ให้สำเร็จด้วยดี เมื่อมโหสถคิดดังนี้แล้ว จึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือพระเจ้าวิเทหราช พร้อมกันนั้น ก็คิดจะสืบดูให้รู้แน่ว่า ข้อเสนอของพระเจ้าจุลนีในครั้งนี้ แท้ที่จริงแล้ว พระองค์ทรงมีเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างไร เพราะหากได้ความจริงตั้งแต่ต้น ตนก็จะได้เตรียมการป้องกันได้ทันท่วงที ขณะนั้นมโหสถนึกย้อนถึงข้อความ ที่สหายผู้สืบราชการลับ ได้เคยส่งข่าวมาบอกว่า มีอยู่วันหนึ่งที่พระเจ้าจุลนีและพราหมณ์เกวัต ได้เคยปรึกษาข้อราชการกัน ถึงห้องบรรทมเพียงลำพังสองคน มีแต่นางนกสาลิกาซึ่งเลี้ยงไว้ ในห้องพระบรรทมเท่านั้นน่ะที่รู้ ครั้นแล้วมโหสถ ก็คิดหาอุบายได้อย่างหนึ่ง จึงได้เรียกสุวโปดก มาเพื่อที่จะมอบหมายภารกิจครั้งสำคัญนี้ให้ทราบ เมื่อสุวโปดกได้ทราบภารกิจนั้นแล้ว ก็รับอาสาที่จะทำอย่างเต็มที่ มโหสถจึงบอกรายละเอียดของแผนการในครั้งนี้ ให้สุวโปดกฟังว่า พ่อทราบมาว่าที่ห้องบรรทมของพระเจ้าจุลนีน่ะ มีนางนกสาลิกาตัวหนึ่ง เป็นนกที่ฉลาดมาก เจ้าจงไปที่นั่น แล้วทำความสนิทสนมกับนาง แล้วจึงล้วงถามความลับจากนางมาโดยละเอียด เพราะนางนกน่ะรู้ความลับทั้งหมดของพระเจ้าจุลนีกับเกวัต วางใจเถิดนาย เกี้ยวหญิงน่ะไม่ใช่เรื่องยากหรอก สุวโปดกรับสนองด้วยความชื่นบาน แต่มาธุระลูกรัก พ่อน่ะอดเป็นห่วงเจ้าไม่ได้เลย มโหสถรำพึงเบาๆน้ำเสียงบ่งบอกถึงความปริวิตก ห่วงอะไรหรือเจ้าข้า สุวโปดกซักด้วยความฉงนใจ เกรงว่ามาธุระนะ จะไปหลงเสน่ห์นางนกสาลิกา และไม่กลับมาหาพ่อนะสิ มโหสถยังดูความตั้งใจ นายของบ่าวโปรดวางใจเถิดขอรับ วิสัยของสัตว์เดรัจฉานน่ะที่จะลุ่มหลงจนลืมรังนั้นน่ะไม่ค่อยปรากฏนักหรอก หากจะเป็นก็ชั่วครั้งชั่วคราวก็คงจะมีบ้างล่ะ แล้วก็ต้องคืนรังเสมอ และยิ่งในฐานะที่นายของบ่าวเนี่ย ได้ให้ความเมตตากรุณาปราณีอย่างดีแล้วด้วยเนี่ย ก็ยิ่งเป็นการยากที่บ่าวจะไปหลงสาวอื่น สุวโปดกยืนยัน แต่นางนกสาลิกานั่นน่ะสวยเหลือเกินนะ ทั้งไม่ใช่นางนกธรรมดา นางฉลาดเอาการทีเดียว พ่อเกรงแต่หัวใจของเจ้านะ จะถูกถ้อยคำอ่อนหวานของนางมัดใจไว้จนคลายไม่ออก มโหสถแกล้งเย้า ถึงนางจะสวยงามแค่ไหนเนี่ย ก็คงไม่มีอำนาจพอที่จะเหนี่ยวรั้ง ให้ข้าน้อยหลงลืมหน้าที่อันสำคัญนี้ไปได้หรอก สุวโปดกยืนยันมั่นคง มโหสถจึงเย้าต่อไปว่า ตอนนี้เจ้าก็พูดได้นะสิ แต่หากได้พบนางเข้าแล้วเนี่ย จะลืมคำมั่นนี้เสียก็ไม่รู้ ข้าน้อยย่อมรู้ฐานะและหน้าที่ของตนดี หน้าที่ย่อมสำคัญที่สุด แม้ที่สุดชีวิตของข้าน้อยเนี่ย ก็ยอมสละได้เพื่อหน้าที่ สิ่งนี้อยู่ในใจของข้าน้อยเสมอ ต่อให้ต้องตายก็จะตายในสนามรบ จะไม่ยอมเป็นศพนอกสนามอย่างเด็ดขาด เมื่อเป็นเช่นนี้นะ ความรักในนางนกสาลิกานั้น ถึงแม้นางจะสวยงามขนาดไหนก็ตาม ก็ไม่มีความหมายสำหรับข้าน้อยเลย ถึงแม้ข้าน้อยจะเป็นวิหก ก็ยังมีจิตใจที่เกินร้อย พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่สนองงานของนายอย่างเต็มกำลังสุดความสามารถเจ้าค่ะ ต้องอย่างนี้ลูกรัก เจ้าช่างฉลาดนัก พ่อเห็นจะพอวางใจได้ละ มโหสถยิ้มด้วยความเบิกบาน พลางลูบศีรษะเจ้าสุวโปดกด้วยความเมตตา มโหสถจึงสั่งกำชับในหน้าที่ของสุวโปดกว่า บัดนี้ พ่อขอให้เจ้าไปทำความสนิทสนมกับนางนกสาลิกานั้น แล้วให้นางหลงไหลในตัวเจ้า จากนั้นเจ้าจงหลอกถามความลับทั้งหมดของพระเจ้าจุลนีกับเกวัต มาให้พ่อโดยด่วน ครั้นแล้ว จึงให้กินข้าวตอกคลุกน้ำผึ้ง ให้ดื่มน้ำผึ้ง พร้อมกับเอาน้ำมันทาที่ขนปีก แล้วสั่งให้บินไปทางปัญจาลนคร สุวโปดกเจ้านกแสนรู้ รับคำสั่งของมโหสถแล้ว ก็ประคองปีกทั้งสองบรรจบกัน เพื่อแสดงความคารวะ แล้วบินประทักษิณรอบมโหสถ จากนั้นก็โผผินออกจากบัญชรแห่งคฤหาสน์ ด้วยความเร็วปานลมกรด ไม่ช้าก็ลับจากสายตามโหสถบัณฑิตไป สุวโปดก ได้บินเฉียงไปยังแคว้นสีวีก่อน ซึ่งมีเมืองหลวงชื่อว่า เมืองอริ t บุรี ทั้งนี้เพราะว่าแคว้นสีวีนี้เอง เป็นอาณาจักรสำคัญ ซึ่งเป็นแหล่งกำลังพลของพระเจ้าจุลนี ดังนั้น สุวโปดก จึงบินผ่านมาทางเมืองนี้ก่อน เพื่อจะสืบหาข่าวที่เป็นประโยชน์แก่มโหสถบัณฑิต และเพื่อเก็บรายละเอียดของเมืองนี้ไว้ ใช้เป็นข้อมูล สำหรับวางแผนตามอุบายในภายภาคหน้าอีกด้วย เมื่อไม่พบความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติอย่างไร ก็บินต่อไปยังปัญจาลนครทันที เมื่อถึงเมืองปัญจาลนครอันกว้างใหญ่ สุวโปดก บินผ่านอาคารบ้านเรือนและปราสาท อันเรียงรายเป็นท่องแถว หมายมุ่งไปยังปราสาทหลังมหึมา ซึ่งเป็นที่ตั้งเด่นสง่าท่ามกลางปราสาทใหญ่น้อย ที่รายล้อมอยู่ ซึ่งก็เป็นที่ประทับของพระเจ้าจุลนีนั่นเอง ครั้นถึงที่หมายคือพระราชวังแห่งปัญจาลนครแล้ว สุวโปดกก็บินไปจับบนโดมทอง ปลายยอดพระมหาปราสาท ส่วนว่าสุวโปดกนั้น จะมีวิธีอย่างไร ที่จะหานางนกสาลิกาเจอ และเมื่อได้เจอกันแล้ว จะมีวิธีการสร้างสัมพันธไมตรี และสร้างความคุ้นเคยกันได้อย่างไร เพราะนกทั้งสองน่ะ อยู่คนละสายพันธุ์กัน โปรดติดตามตอนต่อไป